ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของวัยรุ่นจังหวัดพะเยา มีอัตราเพิ่มขึ้นทุกปี จากสถิติระหว่างเดือนตุลาคม 2555 ถึงสิงหาคม 2556 มีคุณแม่ที่มาคลอดบุตรจำนวน 1,586 คน เป็นคุณแม่ที่อายุน้อยกว่า 20 ปีจำนวน 244 คน คิดเป็น 15.38% ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการไม่มีความรู้เรื่องการป้องกัน หรือรู้แต่รู้ไม่จริง อีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญคือเกิดจากสิ่งยั่วยุต่างๆ โดยเฉพาะทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก จากสถิติดังกล่าว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา มีการทำงานร่วมกับโรงพยาบาล เพื่อเปิดคลินิกวัยรุ่น รับฟังปัญหา และหาทางแก้ไขให้กับตัววัยรุ่นเอง
ที่เราตั้งคลินิกที่เป็นมิตรกับวัยรุ่นเนาะเผื่อว่าบางครั้งเด็กวัยรุ่นอาจจะ ไม่กล้าปรึกษากับพ่อแม่เพราะไม่คุยกันเลยก็จะมาปรึกษากับเราได้ในที่คลินิกนี้ได้ เพราะตอนนี้เราเปิดอยู่แล้วไงแต่เพียงเด็ก ไม่เข้าไปใช้บริการ ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ใหญ่ในส่วนของผู้ให้บริการเองก็ต้อง ปรับทัศนคติของตัวเองว่าอย่ามองว่าเด็กที่เข้ามาเป็นปัญหานะเราจะต้องมองเขาว่ายังไงเราจะต้องไปช่วยแก้ปัญหาเขาในเมื่อเขาอุตส่าห์มาหาเราแล้วเนี่ยถ้าเรามองเด็กเป็นตัวที่ ปัญหาเป็นตัวปัญหาเนี่ยเขาจะไม่อยากช่วยเพราะว่ามันติดลบไปละ
จากสถิติของทางโรงพยาบาลพบว่า หญิงตั้งครรภ์ที่มาฝากครรภ์ 21% เป็นหญิงตั้งครรภ์วัยรุ่น อายุต่ำสุดอยู่ที่ 13 ปี และมีสถิติเพิ่มขึ้นตลอด เมื่อหญิงตั้งครรภ์วัยรุ่นพร้อมที่จะฝากครรภ์ ทางโรงพยาบาลก็มีการดูแลครรภ์ตามมาตรฐาน
ก็คือเราก็ดูแลครรภ์เหมือนคนไข้ทั่วๆไป ก็มีการประเมินปัญหาภาวะเสี่ยงที่จะเกิดกับเขา มีการให้ความรู้เขาในการเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็มีไอคลินิกมี คลินิกให้เขาเข้าเนาะก็คือจะมีกลุ่มให้เขาเข้ากลุ่มวัยรุ่นเนาะซึ่งไอถ้าหญิงตั้งครรภ์ที่อายุน้อยเนี่ยก็จะมีการเข้ากลุ่มวัยรุ่น1ครั้งนะคะในการมาฝากครรภ์แล้วก็จะให้พบจิตเวช1ครั้งจะมีเจ้าหน้าที่จิตเวชมาให้บริการที่เรานะคะเราก็จะส่งกลุ่มพวกนี้ให้คุยด้วยว่าจะคุยในเรื่องปัญหาหรือเขาต้องการความช่วยเหลืออะไร
จากการทำงานตั้งแต่ต้นทางคือสำนักงานสาธารณสุข ซึ่งมีหน้าที่วางนโยบายลงไปให้ทางโรงพยาบาลเป็นผู้ปฏิบัติ ปลายทางที่สุดคือบ้านพักเด็กและครอบครัว ซึ่งมีหน้าที่ดูแลเด็กและผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิด รวมถึงมีการดูแลวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
ถ้ามันมีเรื่องของเรื่องกฎหมายหรือคดีเราก็ต้องดูแลในเรื่องตรงนั้นให้เขาถูกข่มขืนอาจจะเป็นตรงนี้สองเด็กอาจจะมีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนโดยความรู้เท่าไม่ถึงการขาดการป้องกันอะไรประมาณนี้เสร็จแล้ว ถ้าเด็กท้องเราก็จะดูแลในเรื่องเลยระหว่างตั้งครรภ์จนถึงคลอด แล้วก็ทำงานกับครอบครัวและชุมชน ถ้าครอบครัวหรือว่าชุมชนพร้อมที่จะดูแลเด็กเล็กๆคนที่จะเกิดมา แล้วก็ให้แม่เด็กไปเรียนเนี่ย เราก็ยินดี แต่ว่าถ้าอย่างครอบครัวไม่พร้อมหรือว่าแม่เด็กเองยังไม่พร้อม เราก็จะประสานส่งต่อไปยังสถานสงเคราะห์
การป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวในระยะยาว คือต้องมีการให้ความรู้ทางด้านเพศวิถีศึกษาภายในโรงเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา เพื่อให้เกิดการตระหนักถึงหน้าที่ของตนเอง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของวัยรุ่นเองว่าจะควบคุมป้องกัน และคำนึงถึงผลที่จะตามมาในระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหน ณยศ อสัมภินทรัพย์ สำนักข่าว Fact Report รายงาน